พาชมสวน ยามค่ำคืน นี่ครับพี่น้องครับผักตำปืน ผักขึ้นช่าย พร้อมจำหน่าย พี่น้องที่อยู่ในตัวเมืองพะเยานะครับ ใครสนใจจะฮับไปนะครับ ติดต่อได้นะครับ ทักแชทมาได้เลยนะครับ พร้อมจำหน่ายครับ นี่ครับผักงามๆครับพี่น้องครับ สดๆ ผักออร์แกนิก พร้อมจำหน่ายครับ พร้อมจำหน่ายสนใจได้ติดต่อได้นะครับ ตัวเมืองพะเยาครับ